อ่ะพูดถึงกลุ่มเปราะบางก็ผมบอกไปแล้วไงครับว่ากลุ่มเปราะบางเนี่ยเงินเนี่ยมันเข้า20กรกฎาคมคุณก็ไปเอาข้อมูลจากเพจไหนอะไรกันมาก็ไม่รู้ แล้วก็เอาเพจนั้นมาถามผมซึ่งผมก็บอกว่าก็ผมบอก20อ่ะให้ผมไปรองรับไอ้เพจนั้นนะผมก็ไม่รู้เรื่องว่าเขาเอาจากไหนมาถูกไหมฮะ เงินจากกลุ่มเปราะบางเนี่ย20กรกฎาคมไปแล้วด้วยนะ20กรกฎาคมไปแล้ว มันจะทยอยทยอยนะครับมิฉะนั้นแล้วเนี่ยกลุ่มเปราะบางคุณต้องรอก่อน รอ20ก่อนเราค่อยมาคุยกันนะครับส่วนบัตรคนจนที่หลายๆคนบอกว่าอ้าวทำไมมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วยังไม่ได้เลยคุณอาจจะดูรายชื่อเนี่ยไปอยู่กลุ่มเปราะบางก็ได้ คืออธิบายเล่าให้ฟังว่าจริงๆแล้วเนี่ยเงินกลุ่มเปราะบางเนี่ยจะต้องได้ก่อนไอ้กลุ่มเปราะบางเนี่ยจะต้องจ่ายให้คุณก่อนด้วยซ้ำเอาอ้อหวัดดีแต่เผอิญมันมีบัตรคนจนแทรกมาก่อน มันก็เลยเกิดการทับซ้อนของชื่อกันอยู่ ถ้าเป็นไปตามขั้นตอนนะถ้าจ่ายกลุ่มเปราะบางก่อนแล้วมาจ่ายคนจนนะมันจะไม่มีปัญหาแต่ตอนนี้คือดันมีคนจนแทรกมาก่อนแล้วค่อยมีกลุ่มเปราะบางมันก็เลยมีปัญหา กลุ่มเปราะบางคุณจะลงทะเบียนไม่ต้องลงทะเบียนครับเพราะมีรายชื่ออยู่แล้ว ถูกไหมฮะ นะ ผมอธิบายเข้าใจแบบง่ายๆฝากแชร์ให้ทุกคนเข้าใจด้วยเพราะตอนนี้ทุกคนก็ยังเข้าใจว่ามาตรา33ได้เงินทุกคนไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่นะครับ อธิบาย ให้ฟังง่ายๆ ไปซ้ายก็ไม่ได้ไปขวาก็ไม่ได้ 6.8 หมื่นคนคือตัวเลข